Roma Invicta!
Alliance Defense เหรอ
โอ้แบบนี้แล้วเหรอ
เอาไงบูฟอร์
ไม่เราจะเหมือนเดิมตามเดิมที่บอก สแปมสิ่งนั้น
แล้วก็ตามด้วยหลุมทบแล้วโบฟอร์
บูฟอนน่าจะทีหลังอ่ะเล่นมันต้องให้ AEC ช่วยอ่ะ
นี่แต่เขาเป็น OKW นะ แฟกไม่ขนาดไม่มีหรอกมั้ง
มั่งนะ
แล้วเป็นแบบตอนนั้นอ่ะมั้งเป็นไงอ่ะแฟกไม่ขนาดกับดับเบิลแล็กเก็ต ตะจวดนี่กระจุยเลยสัสเลย
โอเคมา
เยอรมันหน้าโง่ กูเล่นไงดีวะเนี่ย อยากเล่น snipe ว่ะ อยาก suffer snipe
ก็ออกสิ sniper บุ๋ย
คนดูไม่เคยเห็นกูเล่น snipe ด้วย
เอาออก mortar ก่อนเลยดีกว่า
ใช่ไหม
แล้วก็ Assault Section
ชื่อ mortar มันไม่มีดิฟไอเวลา cooldown วะดิฟแผนได้เลยวะ
ไม่มีไม่มี
เวลาแคปฟัน
ไม่มี
นึกว่าแม่งมีเหมือนกันหมดปกติไอ้ผู้การนี่กูไม่ได้เล่นอยู่แล้วแล้วก็ mortar ไม่รู้ดิ โอเค sniper แนวกูได้ช้านะไม่ก็ไม่ได้เลย
ฝั่งนี้ก็ ทีไว้
เฮ้ยนานๆเราจะเห็นคนดีไหม
โว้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 
เฮ้ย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 
มันจะไล่ปะวะมันจะไล่ปะวะ
ไปอะดูทรงแล้วระยะวันนี้กูว่าแม่งเอาไปอยู่หยุดไม่อยู่แล้วมั้งอะ
Assault Section มาไม่ถึงด้วย
เอาไง บ้ากี่หน้าต่างวะนะหนึ่งหน้าต่าง
ไปเนี่ยไม่อยู่ละบ๊ายบาย
ตายแล้ว
เอาไง
แปะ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  Sniper rifle เฮ้ยข่าวดีกูเจอไพเซอร์ฟูเรียว่ะ
ปึ๊บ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  อ้าวหวัดดีครับ
เจออ้าวโอ้โหลูปูไปแล้ว
ผมจะไม่เอาน้ำมัน
กูกำลังวัดใจกับ ไพเซอร์ฟูเรียความแม่นยำ90 เปอร์ว่ากูกับมันใครจะแม่นยิงแม่นกว่ากันแต่กูว่ากูยิงแม่นกูยิงแม่นเท่ากันวะ
กูน่าจะไล่โอเคไล่ได้2หน่วยแล้วเดี๋ยวเข้าน้ำมันก่อนเผื่อมันได้น้ำมัน แต่มันยังไม่น่าได้
ยังไม่ได้อีกนานอ่ะ
ปึ้ง
อยู่ sniper train
ปึ๊บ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 ขัดน้ำมันก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้โน
โอ้โน่มันไล่
โอเคคัด
sniper ฉันกลับบ้านสิ concept การเล่น sniper ภาคแรกโดน damage กลับบ้านเลย
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้บอทเฮียไอ้บอทเฮียใช่ไหม
ใช่ เอาไงพี่จะรีทีนไหมครับโอเค
บอกเลยว่ากูเสียแนวอ่ะ ยาวๆด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝั่งนี้ยังได้อยู่
เล่น sniper ตัวต่อไปกูต้องเกมปีโน่อะ ปีโน่ถูกได้ไม่ไหว
ฝั่งนี้ยังได้อยู่
เฮ้ยพันเข้าฟูเรียแล้วว่ะ กูลืมไปว่ากูมี radio intercept เมียว มาเอามาซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าเลยหลัง
ดูมันมาแบบอาหารไม่เข้าใกล้โอเคได้
เฮีย
ไม่เข้าใกล้ได้ มึงต้องเข้าวะแหละ
Enemy engaging อ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ กูซื้อมาเพื่อถ่วงเวลาแล้วอะเอาดิ
แปะ
มากันชาร์จเนี่ย โอ้ฟลไฟ กดประตูคอมมานด์โพสแล้ว
เห็นคนวิ่งไล่ตามฟูเซเรีย เฮีย โดนล้อมว่ะ
เข้ากลางเข้ากลางมีโวลต์หน่อยนึงเข้ากลาง
เห็นแล้วโมกำลังมาเล่นสไนกูอยู่เลย
โวลวิ่งชาร์จ Assault Section และมันตาย fucking หน่อย ระวังนะกันมันอาจจะไม่กัน <laughs> สวัสดีมันจะไปลุมอย่างเงี้ยมันจะไปลุมอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ยไม่เห็นกูแล้ว
มาลุมแล้วใช่ไหมไม่ระวังนะมันมีคนไปทางนู้นระวังระวัง
ตาย
อาจจะไปลุม
กูกลับมาแล้วกูกลับบ้านไปแล้วกูกลับบ้านแล้ว
โอเคระวังไว้ด้วย
กูแนวนึงได้ก็โอเคแหละแต่ว่าปัญหาคือ ไม่ได้เดี๋ยวสิ
ลุมใช่ปะหรือไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
แค่ประตูแค่ประตูไม่ต้องกลัว
โอเคงั้นเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน
เลยพอเปิดเป็นสไนปุ๊บทุกอย่างแม่งเชื่องช้าไม่เชื่องช้าแบบ เชื่องช้า
เอารอช่างก่อน ฝั่งนี้เงียบอยู่
กูพยายามเจาะน้ำมันฝั่งเมืองด้านพยาบาล
ฝั่งนี้ได้น้ำมัน ไล่มันดิไล่มันดิเดี๋ยวดักปาดเอง
แอะ กลับบ้านไปแล้ว
เหยียบธง ทางไหนวะทางนี้ปะมา โอเคกูดักแล้วมา
ดูดิ3 2 1พลังคีดกัน5กระบอก10กระบอกป่า Assault Section แม่งกากอะ
ยิงไม่ทันเลย
โคตรกากเลยอะ เลอจีว่ะข่าวดีมีแต่ของรักมึง ระวังระวังระวัง
ได้ละช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหี้ยมีมุมยิงมีไม่มีเว้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วกูถอยกัน เยอะไปเยอะไป
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับแล้วกลับแล้วรีทีแล้ว เอา EC ดักไว้ก่อน พอบิวมันต้องมี EC กันไว้ ระวังนะมันชาร์จเนี่ย
เห็นแล้วกูจะมันชาร์จกู ฉันก็ทำไงฉันก็กลับไง แปะ
support กัน
อืมใช่ รันยาวรันยาวรันยาว
แรกใช่ไหม
กูกำลังทำคนหัวร้อนเล่นอยู่ จะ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 ช้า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 
ปึ๊บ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 
MG 34
ฝั่งไหน
ฝั่งมึง
โอเค
โว้ฝั่ง โอเวอร์เลียแม่งน่าสงสารที่ผายโดนสไน ทำร้ายเหลือเกิน
กูคงจะต้องอะไรวะมอ
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
อะไรไปเลยมอ section
ได้แล้วมันกูชิวเลย จริงไม่อยากเล่นกับแวร์มักดีว่าแม่ง แวร์มักแม่งออก counter sniper ได้
กูจะเข้าไปให้มันเฝ้า
เพื่อนกูรู้สึกเหงามากเลยอะ มีที่ไหนมีเป้าสวยๆให้ยิงมั่งนั่นมาอะไรอะน่ะ มึงใส่ไป2หน่วยใช่ไหม
ใช่เตรียมไปลง drop off อยู่
จะทำดูมดอกไฟหรือไง
ใช่ เรียบร้อย
เฮ้ยยังเขายังมีใจอยู่
ก่อน
เฮ้ย ไป
ทัศนีมีช่างไหม
อยู่บ้าน
กูลืมไปว่า AEC กูไอ้นี่วะ อ้าวจบแล้ว มันบอกว่าอะไรวะเมื่อกี้พี่ว่าอะไรวะไม่ได้บอก
How British can afford in 8 minutes?
ฮ่าฮ่าแกงบูแม่งห้องระเบิดแล้วช่างมันเถอะ
ปาล์มโทรศัพท์เหรอ
อ๋อมันคือชื่อเมืองในเคนตักกี้เคนตักกี้สแตน
เคนตักกี้อีกแล้ว
เคนตักกี้
ไม่นะเราไปวิ่งไล่จับกับซอมบี้ทุกวันไม่ได้นะเว้ย
โอเค map เดิมที่เดิม
เชื่อเอ้ยกูเป็น Wehrmacht อ่ะแม่งเอ้ย
ดูซิเจอ OKW ยา
กูกำลังคิดอยู่กูจะเอาไงดี ว่ากูทำได้ไหม
ทำอะไรครับ
ศรัทธาอะไร conscript
ก็สู้ๆ คิดว่าทำได้แต่มั้ง
conscript 6หน่วย
กอรี่คอนสกิปเหรอ
เออกอรี่ conscript แต่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเต็มที่ก็แค่5กูต้องออก Maxim ออกอะไรพวกนี้เลย เฮ้ยเขาบอกชื่อเมืองอ่ะ
อ๋อก็นั่นแหละก็เพิ่งเปิดวินั่นแหละก็เพิ่งเปิดเมื่อกี้ดิ <laughs> เพิ่งเปิด
MG
MG ฝั่งนี้แหละโวกป่ะ
กูดูไม่ทันอ่ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรก็น่าจะโวกก็แหละคงไม่ใช่อย่างอื่นหรอก
เออ โอกี้มาแล้ว มีไอ้พวกเด็กดอยเยอรมันมันมาแล้ว
ไอ้ ตัวพวกอะไร โวกอ่ะ
โวกโวกแกน
ทหารประชาชน
โวกแล้วก็แกนแกนแล้วก็โวก
เฮ้ยมันเงียบจังวะ
เฮ้ยคิดไปเอง
เดี๋ยวครับ
ก็แบบขี้เกียจ pressure มั้งอะไรเงี้ย
ต่อคิดว่ามันฝั่งนู้นคิดว่าถ้าเป็นอังกฤษน่าจะไอ้นี่จะป่าวะ
ตุ้มเตียมมันเต่าอ่ะ
ไม่น่าจะมีบิ๊กเกอร์ไงก็เลยไม่อยากจะบุก
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าขอโทษครับเราเป็นอังกฤษแบบอะไรนะโมบาย
พี่ครับต่อไปเล่นอังกฤษได้ไหมครับเพลินวัน <laughs> พี่ครับต่อไปเล่นอังกฤษได้ไหมครับเพลินวันนี้มา showcase โซเวียตอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห คูบูมหัศจรรย์ว่ะ
กูมองไม่เห็น
อ๋อ
MG MG มันอยู่ไหนวะ
โดนแล้ว
We have been fresh Grenadier Squad แกเดียโวแกเดียโวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันคูบูเกือบตายได้ไหม
What the crew ready for action.
นี่ไงเจอแล้ว MG กู โอ้ ก็มอคอน นะ
An infantry section of Tommies has been trained.
แกนอีกแล้ว
อือหือ
เมื่อรถไม่พร้อมแล้ว โหอะไรวะนั่นน่ะโว้ฝีอยู่เลย
โอ้โห อือฮึ เลือดไม่ไหวไป
ตายแล้วกลับมาเลือดเต็ม เคิวดิ้งกันเหรอ
น้ำมันมันยังไม่ได้เนี่ยฝั่ง นี้
A new platoon command post.
ยังได้
เหมือนกันเพิ่งปลดไปเมื่อกี้ อัพสถานพยาบาลแล้ว
The platoon command post is finished and ready for use.
ประตูเข้าบ้านโพสขึ้นมาแต่ว่าไปมันมีคูบูนะสีเนี่ยสีฝั่งกูเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้เล่นสไนนะไม่เป็นไร ป้าพยาบาล
ก่อนออกอันนี้ก่อน ออกซิปเปอร์ ซิปเปอร์ละลายเบเกอรี่
ซัปเปอร์คุง เทคอัพเสร็จแล้วทางฝั่งเยอรมัน
ใช้60ไม่พออีก10หน่วย
R.E. Sappers reporting in.
เรียบร้อย
คูบูมา
ฝั่งมึงเป็นไงบ้างฝั่งกูเคลียร์นะ
ฝั่งนี้เหมือนเดิมเล่นแผนยื้อเหมือนเดิม
แต่ซอฟเซกชันยิงหน้าแหกเหรอ
ก็อะไรแค่ซันยื้อกันโดนชาร์จอะ แล้วเอาไว้นี่เอาแล้วเอามอต้าหย่อน
ให้เขาตายอย่างช้าๆแล้วไม่ทรมาน
ใช่ MG มา
แล้วกูทำไง เท่ไม่เอาแล้วเลนลีนแม่คาได้ เลนลีนแม่คาได้เลนลีนแม่คาได้ฝั่งกูได้เตรียมเล่น2-2ละ อัพแป๊บ
โอเคได้ AEC แล้ว
อะไรเนี่ย แอร์บอล
Get moving.
Incoming transmission.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เชี่ยแล้วสุดท้ายไม่ เข้าถูก
Armored cars can now be built.
อ้าวโอเคปึ๊บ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  เสียดายไม่ ได้
AT gun ready for action. เปิดโคกเว้ย
เจ็บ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 
เสียน้ำมันนะ
ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้อยู่
เปิดเล่นบ้านแมคคาไนท์มันทำไมวะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ไม่ฝั่งกูอะเปิดบ้านแมคคาไนท์มันทำไมกู
ดูสิ
เกลียดไม้ตัวระเบิดไอ้สัตว์เอ้ยกูฝาดเพิ่งวางมาแม่งกูระเบิดกูต่อหน้าต่อตากู เมื่อไหร่เขาจะแก้ให้บ้านพยาบาลโซเวียตมันพยาบาลคนเร็วกว่านี้วะ มาแล้ว2-2จริงๆด้วยฝั่งกู ฝั่งมึงยังไม่มีอะไรออกมาเลยเอาจริงๆมีแค่นั้นอ่ะ
พุ่ง AC เพิ่งมาอย่างช้าเลย
Armored car completed.
เดี๋ยวไม่พอ support กันอีกแล้ว
กระบอกเดิมป่ะล่ะ ไป2-2วิ่งมาแนวมึงอ่ะ ไม่เห็นแนวกูมีไอดีกันมันเลยไม่มา251ก็มาด้วย
เอเหรอ เชี่ยเอ้ยกูโดนคูบูโบตูด
อีกฮาร์ฟแท็ก
กูเสีย AAC แน่เลย
ใช่เอ
อะไรมาวะ แย่แล้วกูไม่มีคนลองด้วยวะ
มีดีกันอยู่อ่ะแต่มันไกลเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยมัน โดนเฟา
Our capture point. They're trying to take it.
ตายละ EC กู เดี๋ยวมันโดนเฝ้า
ก็สคริปต์5ตัว
An AEC Mark III armored car has been destroyed.
เอทีกันมาแล้วฝั่งตู
Supply line's been cut.
แกเดียแม่งบล็อกไปหามืออะ
ฝั่งโน้นมันเสีย
ไม่เสียแต่มันวิ่งมาหามึงเฉย
โอ้ยชิบหาย
Enemy threatening a capture point.
ไม่ทันปะตายก่อน ขอซันโบหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยไอ้โดนไอ้นี่ไอ้สกาวตายกูถอยไม่ทัน
เฮ้ยแกเดียบล็อกฝั่งมึง
ไม่ทัน รีทีไม่ทัน กูต้องออก AT ละเสีย AA ไปเมื่อกี้เสียตัวทำเกมไปฝั่งมึงเอาไม่ได้นะ
ปลดทำได้ปลดได้อย่างเดียวอ่ะ โอ้ ครับโอเคค่ะครับ
สามหน่วยนะระวังด้วย เอามอต้ามันเสียทหารหนึ่งหน่วยเอามอต้ากู
โอเค
ไม่ได้เลยตายด้วย มันมีรถ AA แล้วกันระวังเนี่ยกระจายกระจายไปหนึ่งนะ ไม่กันในแค่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดี
Ready to do some damage.
โอ้กูละมึงมือเรียกเล่นกับพ่อกอบ่อยเกิน
อืม
MG
ปกติอ่ะ คือสนามกูมึงยิงกำลังยิงกูอยู่ยังมองมันเลย
ถอยก่อนถอยก่อน ฝั่งนี้มันน่าจะเล่นนี้แหละอย่างเงี้ย ออก AT มาแล้ว ค้าง แหลก
พีแกนก็มาว่ะ
ไม่ทัน
โอ้โห ฝั่งมึงเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆดันนี่แหละ
กูตัดน้ำมันไปแล้วนะ
โอเคโอเค thank you
MG 3 MG 34 ฝั่งมึง
หันแล้วใช่ไหม หันตาม
ไม่หมายถึงมันออกมา
อ๋อไม่ก็เหรอ
ใช่ คอนหน้าโง่
อาร์ตี้คัมมิ่งอะไรลงวะ
โอ้
ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะได้สักแป๊บหนึ่งอะ อย่าเพิ่งรีบอัพดีกว่าไปก็ไม่ได้ดีไหม เอ้ยออก M10 มาไหมวะ
เติมคนขี้แตกกูเลยแหละ โอ้เติมคนขี้แตกไอ้สัสเลย
ฟักติด
ปักสกอตชิด สองสองมันไปไหนวะ
ตายแล้วสองสองตายแล้ว
ตายในแนวมึงเลยนะ
ใช่ตายเนี่ยกู
บ้าบอ ไหนซากมันวะ
อยู่นี่ไง
โอเค
เห็นแล้ว
ปล่อยช่างยืนแช่ยืนจิบกาแฟอยู่ที่บาร์เนี่ย
เดี๋ยว ออกเซนทอร์มาดีดีปะวะ
แก๊นตัวใหม่วะ
Command post
ว่าอย่าเลยเป็นทอ
for use.
เอ้ย
เดี๋ยว
มันแค่นั้นแหละ
เริ่มเป็นทีมว่ะ
อุ้ย ครบ RNG ชิด
อะไร เกิดอะไรขึ้นครับ
MG ออกมาจากบ้านโดนครบทีเดียวหายเลย
เฮ้ยมาฝั่งกูมาแล้ว support กัน
ได้ครบแล้วเอ้ยดูได้ MG แล้วก็ กูเราทำตัวเป็นเพื่อนมึงที่ดี ด้วยการตกกับระเบิดมากมายโอ้โหเจ็บ
New machine gun crew ready and waiting.
เนี่ยมันจะแฟงกูวะ
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
จบแล้ว
ออกละ คอนไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย คอนยิงอะไรไม่โดนทุกอย่าง
ทำไมไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
Another step on the road to victory.
คกกูยิงมันตายบ่อยกว่าเยอะมากกว่าที่คอนยิงมันตายแล้วกัน
ฝั่งดูไม่เลือกสายด้วยไม่รู้จะเอาอะไรมามันเนี่ย
เออก็คงงั้นมั้ง